สวัสดีจ้ะทุกคน ยายดวงออกมาถ่ายวิดีโอข้างนอกนะจ๊ะ ถ่ายบรรยากาศ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง ถ่ายมาให้แถวๆ นี่ล่ะ ข้างบ้านยายดวงนี่ล่ะจ้ะ ถ่ายมาให้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะจ้ะ เราพาเพื่อนๆ ออกมาจอบเบิ่งเห็ดเนาะจ้ะ อันนี้เห็ดระโงกฝรั่งเด้จ้ะพี่น้อง กินได้จ้ะ เกิดอยู่แถวนี้แถวบ้านเองเนาะจ้ะเนาะ กินได้จ้ะทุกคน นี่ ออกมาจอบๆ เบิ่งจ้ะ เพราะว่าแถวนี้ชุ่ม ชุ่มชื้นค่ะทุกคน เห็ดก็ออกเรื่อยๆ เลยพี่น้อง เห็ดก็ออกเรื่อยๆ ค่ะ นะคะ ก็ อันนี้ก็เห็ดเบื่อจ้ะทุกคน อันนี้ก็เห็ดเบื่อเนาะ ยายดวงฮู้นะ เพราะว่าสมัยก่อนน่ะ พ่อแม่เพิ่นพาไปเก็บเห็ดเนาะจ้ะทุกคน ก็เลยฮู้ แต่เฮาก็ต้องระวังเนาะ อันใดเฮาฮู้เฮาค่อยเก็บ บ่ฮู้ก็บ่เก็บเนาะจ้ะ เขาว่าหมู่เพื่อนบอกว่ากินได้ก็อย่าไปกิน อย่าไปนี่เด้อจ้ะ อันตรายจ้ะ อันนี้ก็เห็ดตะไคร้จ้ะทุกคน เห็ดตะไคร้เด้นี่พี่น้อง เพิ่นออกอยู่ป่าคือสิหลายเนาะจ้ะเนาะ นี่นี่นี่เพื่อนๆ จ้ะ ดอกตุ่มๆ ก็มี ดอกตุ่มๆ ก็มี บ่เก็บค่ะ เพราะว่าอันป่าแถวนี้ อัน <laughs> น้องหมาเข้าบ่อยจ้ะ เนาะจ้ะ น้องหมาเข้าบ่อยกะบ่กล้าเก็บ บ่เก็บจ้ะ เพราะว่ากะจั่งใดกะบ่ได้หลายเนาะจ้ะเนาะ น้อง นี่ล่ะ ป่าข้างบ้านทุกคน ร่มรื่นดีมากเลยนะคะ มันเก็บรวมกันก็สิได้หลายแกงอยู่เด้พี่น้อง เอ้ย ก็สิได้พอได้แกงอยู่เด้ อันนี้เห็ดหน้าแหล่นี่ เห็ดหน้าแหล่ก็เห็ดตะไคร้นั่นแหละจ้ะ ดอกใหญ่อยู่เด้พี่น้อง ก็ปล่อยเพิ่นไว้จั่งซี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าไหนๆ ก็ป่าน้องหมาเนาะจ้ะ ค่ะทุกคน ก็พอได้ถ่ายคลิปอยู่เนาะ ก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆ ดูนะคะ อันตรงที่ยายดวงตั้งกล้องนั่นแหละจ้ะ เลี้ยวลงมาก็ตรงนี้แหละจ้ะพี่น้อง นี่แหละ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน นั่นๆๆ ส่องหน้าต่างออกมาถ่ายไลฟ์นะจ๊ะ <laughs> ตรงนั้นแหละจ้ะ โอเคทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย